ตรงข้างหน้านี่ครับมันเป็นตึกธนิยะพลาซ่าครับแล้วก็เป็นซอยธนิยะที่พอเลี้ยวขวาเข้ามาตรงซอยเชียงกรีล่านี่ครับ ผมก็เจอรูตรงนี้ฮะซึ่งมันว่าไปทะลุสีลมได้เหมือนกันครับก็เรียกว่าเป็นซอยข้างๆซอยธนิยะทีนี้มันจะมีร้าน กิวโนยะอยู่นะครับ ไอ้นี่น่าจะเป็นร้านแบบ อารมณ์ญี่ปุ่นดีมากเลยครับก็มีมีพวกคัตสึครับ พวกข้าวหน้าหมูทอดหมูย่างครับ โอ้น่าลองจังเลยครับ อยู่อันร้อยกว่าบาทครับชามหนึ่ง นี่ครับ ข้าวหน้าเนื้อต้มซีอิ๊วอารมณ์คล้ายๆโยชิโนยะครับแต่นี่เป็นชื่อกิวโนยะนะครับ น่าสนใจครับแล้วก็ ขึ้นไปเดินให้มันถูกต้องกัน ฟุตบาท รูนี้ก็มีถ่ายเอกสารมีชาเขียว อันนี้เป็นร้านแบบ I love my life เป็นร้าน น่าเป็นร้านกาแฟครับโอ้โหน่ารักจังเลย นี่ครับร้านกาแฟแล้วก็ มี โอ้ลึกครับร้านสวย สวยมากครับ แล้วก็อันนี้ก็ร้านที่อยู่ใน recommend ของเวลาเรา search ในอินเทอร์เน็ตครับ มะเขือเทศราเมนครับน้ำซุปเป็นน้ำซุปมะเขือเทศที่เขาบอกว่าคนเกลียดมะเขือเทศก็ยังซดหมดชามครับ อยู่ในรูนี้นี่เองฮะเดี๋ยวโอกาสหน้าผมมา ชิมให้ดูครับ นอกนั้นก็ไม่มีอะไรครับมีร้านเค้กนิดหน่อย แต่ก็เป็นร้านขนมตรงนี้เป็นร้านขนม เอ๊ะข้าวหน้าแกงกะหรี่เหรอ นี่ฮะ โคคุมะคาเฟ่โหเล็กมากอันนี้เป็น พวกไก่ทอดอะ deep fry grill ไก่ทอดครับน่าลองเหมือนกัน เนี่ยครับรูข้างธนิยาครับทั้งหมดเลยไฟลงศาลาแดงครับ แล้วก็ออกประตู ตรงข้ามกับเซ็นทรัลสีลมนะครับ ที่เป็นสีลมคอมเพล็กซ์ครับ ฝั่งนี้เป็นฝั่งธนิยะ Jackie Hungry ครับเดี๋ยวถ้าผมหิวเมื่อไหร่ จัดใหม่ครับ